สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆคน สวัสดีนะคะมาแล้วนะคะกับช่อง Pepper Family นะคะท่านผู้ชมทุกๆคนนะคะ ห่างหายไปตั้งนานนะคะ กลับมาอีกทีก็อยู่ในป่าเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะ <laughs> ค่ะวันนี้มาอัปเดตนะคะคือเอ่อ วันเอ่อเราย้ายเอ่อ ย้ายบ้านนะคะ มาอยู่อีกเมืองหนึ่งนะคะ ย้ายมาอยู่ที่ออฟซอล่านะคะ ตอนนี้นะคะ เมื่อก่อนนั้นเราอยู่ที่โอกัชบรายานะคะ ตอนนี้ย้ายงานก็เลยย้ายที่อยู่นะคะท่านผู้ชมค่ะ อยู่กลางป่าเลยค่ะท่านผู้ชมทุกคนเอ่อบ้านกลางป่านะคะ อ่ะเดี๋ยวดิฉันจะถ่าย ตอนนี้พาลูกออกมาเดินนะคะ เดี๋ยวจะกลับกล้องให้ดูมันกลับได้หรือเปล่ากลับได้ นะคะ ไหนลูกแม่ แย่ นี่จะเป็น ทางเดินเข้าบ้านนะคะ ไม่เข้าได้สองทางค่ะ พาลูกออกมาเดินตอนเช้าเนาะ ประมาณตอนนี้ก็ประมาณสิบโมงเช้านะคะ อากาศดีมากค่ะวันตอนนี้สวีเดนเป็นช่วง เข้าซัมเมอร์พอดีนะคะ อากาศดีประมาณยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม องศานี่คือแบบ อากาศดีมากค่ะ แดดโอ้โห นี่นะคะท่านผู้ชมอยู่ในป่านะคะ บ้านกลางป่าป่านะคะ อ่ะ มองไปทางไหนก็มีแต่ป่าค่ะ ปีนี้น่าจะได้เก็บเห็ดนะคะท่านผู้ชมค่ะ เพราะอยู่ในป่านี่คือแบบ เห็ดน่าจะเยอะ เอ้า ให้แม่อุ้ม โอ้ยเนาะ อึ๊บ เออ เนี่ยค่ะ แล้วเราเดินทางเดินเข้าไป ที่บ้านนะคะท่านผู้ชม เงียบมากเลยค่ะ อากาศดีมาก บางบางวันนะคะ ก็จะมีพวกเอ่อ สัตว์นะคะ เป็นกวางออกมากินหญ้านะคะ เดินเข้ามาใกล้ๆบ้านเลยค่ะ หมาคือบ่มาล่ะหมายังไม่ตามมาเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ ยุงตัวใหญ่มากเลยค่ะท่านผู้ชมยุง ใหญ่ ยุงตัวใหญ่ เอาเดินหน่อยลูกแม่เหนื่อยอะ มันใกล้จะถึงบ้านแล้วนะเดี๋ยวดูเปเปอร์ไม่มาน่ะ ถ้ามองไปเห็นไหมจะเห็นสีแดงๆนะคะนั่นคือบ้านนะคะ เปปเปอร์มาแล้วค่ะนู่นตามมาแล้วค่ะ <laughs> มาเปปเปอร์ พอพอพอ ไป
Bye.
ไป มาถึงบ้านแล้วลูกไม่ต้องอุ้มละ ถึงบ้านแล้วนะคะท่านผู้ชม อากาศร้อนมากเลยค่ะ ต้นแอปเปิลออกดอกแล้วค่ะ โอ้โห ใหญ่ใช่ อ่า เนี่ยนะคะ บ้านน้อยกลางป่าค่ะ กลางป่าจริงๆนะคะท่านผู้ชมค่ะต้องเข้ามาข้างในเลยนะคะเพื่อนบ้านที่อยู่ข้างนอกค่ะนี่เราอยู่ข้างในป่านะคะแบบ ในกลางป่า นี่ถึงแล้ว หืม เข้า